สวัสดีค่ะ อาจารย์ทิพยสุดาสุมัตนาย อาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัญพัฒน์ อำพันธ์สุขโขนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมทรศรีวิชัยค่ะ
สำหรับหลักสูตรครบทุกเรื่อง New Product เพื่อธุรกิจชุมชน ผู้เรียนจะได้เป็นนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อธุรกิจชุมชนจะต้องเป็นบุคคลที่มีทักษะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อธุรกิจชุมชน โดยอยู่บนพื้นฐานของกระบวนการวางแผนทางด้านการตลาดในการแสวงหาโอกาสทางธุรกิจเพื่อได้เปรียบในการแข่งขัน โดยสามารถพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อธุรกิจชุมชน โดยอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมในการประกอบอาชีพค่ะ
ค่ะสำหรับการที่เราจะทำ New Product นะคะเพื่อสินค้าของธุรกิจชุมชนให้มีศักยภาพนะคะนักธุรกิจชุมชนนะคะหรือนักการตลาดนะคะก็จะต้องมีความรู้ความสามารถนะคะในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีทิศทางนะคะโดยในหัวข้อการศึกษานะคะเราจะมีการจัดแบ่งหัวข้อในการศึกษาออกเป็น4ประเด็นด้วยกันนะคะ หัวข้อที่1นะคะเราก็จะต้องวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องศักยภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อธุรกิจชุมชนกันก่อนนะคะและในหัวข้อที่2นะคะหลังจากที่เราพัฒนาในเรื่องของวิเคราะห์การศักยภาพแล้วเราก็จะต้องมีการวางแผนผลิตภัณฑ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนต่อไปนะคะและในส่วนที่3นะคะเราก็จะมีเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อธุรกิจชุมชนนะคะและสุดท้ายนะคะเมื่อเราสร้างแบรนด์แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะต้องมีการสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้คุณค่าของผลิตภัณฑ์ชุมชนต่อผู้บริโภคค่ะ
สำหรับหลักสูตรครบทุกเรื่อง New Product เพื่อธุรกิจชุมชน ผู้เรียนสามารถเรียนได้ผ่านแพลตฟอร์ม RUTS MOOC ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ในการเรียนหลักสูตรนี้ ผู้เรียนจะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แต่ละบทและในภาพรวมทั้งหมด โดยผู้เรียนจะต้องทำแบบทดสอบให้ผ่าน70%จึงจะได้ใบประกาศนียบัตรจากทางหลักสูตรกันไปเลยค่ะ
ซึ่งขอให้พวกเรานะคะมีความตั้งใจในการศึกษาก็มั่นใจค่ะว่าพวกเราทุกคนนะคะจะสามารถสอบผ่านได้นะคะ ก็เราก็ไปรับชมคลิปกันต่อไปเลยค่ะ